สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจัดหมวกอันอันนี้ก่อนจักหน่อยพันหน้ามืดเด้อค่ะเสื้อหมวกสิถ้าไปอัน ใส่อันนั่งผิดก็ หน้ามืดหมดหมดอันคลิปซื่อๆค่ะ อ่ะ วันนี้เอื้อยน่ะพามาเฮ็ดเตอคลิปนี้ก็ได้ อากาศดีปานนี้เนาะค่ะเบิ่ง อันนี้เอ้ยว่ามาพันน่ะหมดแล้วเอ้ยน่ะมาเอ้ยน่ะมากินกับพ่อแม่พี่น้องเฮ้อมันหมดแล้วแล้วก็เอ้ยก็น่ะทิ่มมันไปค่ะ ต้องเขย่าพันซะก่อนอันครีมเทียมน่ะค่ะครีมที่อัน อ่าบ่แม่นครีมเทียมก็คือการนมเนาะค่ะนมที่เพิ่นเอามาตีแล้วมันใส่น้ำมันนี่ให้เราสำเร็จรูป เอ้ยน่ะมากินกับอันพี่กาแฟดำค่ะ มามากินกาแฟใส่อัน นมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อรินซะก่อนเด้อ นี่จ้ามืดเด้อหั่นบ่เนาะหั่น นี่ เอ้ยสิบ่ได้ใส่น้ำตาลนะจ้ะเด้อ เอ้ยบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่บ่ได้น้ำตาลเทียมเอ้ยก็บ่ได้ใส่ เอ้ยน่ะมากินอันกับนี่ค่ะสลาโครมเพิ่นเอิ้นอยู่นี่สลาโครม อะ อะ เบิ่งแม่ค่ะ เบิ่งเอ้ยน่ะยืนมันก่อนเนาะค่ะคำซั้นมันบ่มีแฮงบีบ พากันเอาออกอยู่โอ้ออกอยู่จ้ะ โอ้นึกว่าเพิ่นหมดเด้อหั่น บัดนี้ก็หมดเลยนี่พอดีเลย โอ้ยเหมาะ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  นี่ บีบมันบ่ออกแล้วก็หมดแล้วจ้าก็น่ะได้ทิ่มมันไปกะ โอ๊ยขอโทษไปล้างมือก่อนเด้อค่ะเจ้าเด้อเพราะว่ามันมัน อัน ถ้าเอื้อยเด้อจ้ะเด้ออย่าเพิ่งไปกันเลยเด้อพู้นเลยก็ได้แป๊บหนึ่งจ้า เอาผ้าเปียกเช็ดมือแล้วจ้ะ มันพันอยากเป็นมันๆเด้อเนาะค่ะเนาะมันนั่งมันบ่อัน คุยกับเพิ่นเหิงอยู่เด้เนาะพี่เฮาน่ะอันเลิกกันแม่นบ่ อะ หมดไปละ ทีแรกว่าน่ะเอ็ดสวนค่ะ ที่ทีแรกว่าน่ะพรวนดินอันเย็นน่ะเอ็ดอยู่ดอกค่ะ เอ้ยก็เลย เข้าไปจังเนาะเอออากาศดีๆสิก็ นั่งอันอันนั้นก่อนเนาะค่ะเนาะเบิ่งคุยกันไปนำ ก็เลยคิดหาพี่อันครีมเนี่ยค่ะ มา มากินอันกาแฟดำกับใส่ครีมแบบเอยเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดน่ะเสิร์ฟน้ำตาลก็ตามใจค่ะ หรือว่าเสิร์ฟอันครีมเทียมอันหรือว่าน้ำตาลเทียมก็ แล้วแต่ความสะดวกเนาะค่ะเนาะแต่เอยบ่ได้กิน เอยมีแต่กาแฟดำนี่ค่ะ แล้วก็บีบครีมอันที่ว่าเพิ่นตีมาให้แล้วเพิ่นอยู่ทางนี้เพิ่นเอิ้นสลาคาโรม มาค่ะแซ่บ หอมๆเลยจ้ะหน้าตาเพิ่นก็เป็นแบบนี้เด้อ มาตักซะก่อน อืม มีแฮงมีแฮง วันนี้เอิ้นน่ะคนเด้อค่ะ คนได้มาเข้ากับกาแฟเนาะค่ะเนาะ หอมมันค่ะ หอมกลิ่นกาแฟ กลิ่นอันนมเนาะค่ะเนาะ หอมมัน แซ่บ กินอันนี้เรียบร้อยแล้วเอยจะไปอัน เปิดอุปกรณ์ทำสวนเอย เออเอยว่าน่ะเอาอันกระถางอันอันนั้นน่ะค่ะกระถางว่านหางจระเข้สองกระถาง เละค่ะ เละในที่นี้ก็คืออันเมื่ออาทิตย์ก่อน หิมะลงเนาะค่ะมันติดลบโอ้โฮกล้องสั่น มือไปถือขอโทษ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะนะอันติดลบแล้ว ทางเรือนเอื้อยนี่มันสิประมาณลบสิบ สิบกว่าองศาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าดอกค่ะแต่ว่าอันที่ว่าทั่วๆไปบางที่ก็ลบ ลบสิบหกองศาเนาะค่ะ หิมะเต็มเด้อค่ะที่ว่าเอื้อยถ่ายลงคลิปหลายๆอันที่มันนางสวนเอื้อยหั้น ก็ประมาณแดดออกสามมื้อค่ะเหี่ยหมดเลย เอื้อยก็นึกว่าอัน ต้นว่านหางจระเข้นี่เพิ่นน่ะบ่เป็นเตอ เอื้อยก็บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นเดะค่ะ เพราะว่ามัน มันหนาวหิมะลงแล้วมันเปิดหม้องอันนี้มันเต็มไปหมดเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยบ่ได้ไปเบิ่ง บัดนี้มาเบิ่งเวลาหิมะเหี่ยแล้วเรา เอื้อยเลยมาเปิดหั้นเปิดนี่เบิ่งมา มาเห็นสองสามมื้อหลังหั้นเพราะว่า เอื้อยนึกว่า เอื้อยน่ะไปเบิ่งว่ามัน พันยังเขียวอยู่บ่ ไปฮอดเพราะว่าเป็นอัน เป็นแบบอันแต่สะอัน อันเนี้ยค่ะ ที่มันเป็นอันเละๆอะน่ะค่ะ อันห้อยลงมาเต็มนำกระถางหั้นเลยเต็มบ่มีเลย เหี่ยหมด ก็คือว่าพัน พันเปื่อย พันทนความเย็นบ่ได้ ก็คิดเสียดายอยู่ค่ะ แต่คิดนำเจอว่าเออก็อย่า เพราะว่ามัน เราก็เอาคืนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พันก็ต้นขนาดนี้แล้วเด้อค่ะ เอื้อยไปเบิ่งตอนนั้น พี้ ก้านมันหั้น เอื้อยก็นึกว่าพันน่ะบ่เป็นติเนาะ แต่ก็ยังเป็นค่ะ ทนความเย็นบ่ได้ ความเย็นพันอันเย็นจัดซั้นนี่นะ เอื้อยก็เลยว่าเอื้อยน่ะไปอัน อัดคลิปนี้แล้วเอื้อยน่ะไปเอาอันพันออกมา แล้วเอื้อยน่ะมาเทใส่น้ำสวนเอื้อยฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้พันอยากแห้งอยู่ มันมีกอไม้ใหญ่เอื้อยน่ะมาเทใส่น้ำพัน แล้วเอื้อยก็น่ะอัน ยังบ่ได้เฮ็ดแต่ก็น่ะล้างอัน อันที่เสื้ออัน อันนั้นน่ะค่ะ ดินมันก็คว่ำไว้ให้มันแห้งๆแล้ว แล้วเอื้อยจั่งคิดเบิ่งก่อนว่าอัน คันว่าได้ไปหาหมู่ก็น่ะถามเพิ่นว่าเพิ่นยังมีเบี้ยน้อยอยู่บ่ก็น่ะเอามาเพาะ ก็คิดเสียดายอยู่ค่ะ อันนี้เทื่อที่สองแล้วเอื้อยว่า เทื่อที่แรกก็เอื้อยก็เอาไว้นำเหนือเรือนเนาะ ก็ต้นบักใหญ่ค่ะ เอาออกมาก่อนฤดูกาลก็เละอีก ก็มันยังบ่จำอยู่เนาะค่ะเนาะ เราก็บ่คิดว่ามันน่ะเร็วปานนี้ซั้นเนี่ย อันนี้ก็เทื่อที่สองนี่ก็สองกระถางก็เละหมดค่ะ <laughs> เละหมดก็ปลูกใหม่แม่นบ่ ไม่มีปัญหา ก็คิดว่าสิทำค่ะ กอไม้ก็เริ่มน่ะมีเบอร์เขียวบางกอก็ขึ้นป่งยอดแล้วเด้อค่ะ ทางนี้ก็ได้ ไวเด้ ไวไว อันนี้ก็คุยให้ฟังเนาะค่ะ กินกาแฟดำกับอันครีม ตามภาษาเอื้อยนี่บ่เนาะค่ะ ฟังแล้วก็คลายเครียดอยู่กับอากาศอันธรรมชาติ ลมพัดแดดออกเนาะค่ะเนาะ นกก็ฮ้อง เออจักเหี้ยไปเกิดแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้มาแล้ว เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้อยู่ค่ะ มื้ออื่นนี้ มื้ออื่นนี่แฟนเอื้อยเพิ่นสิไปอันเรือนำ เอื้อยก็ไปไปทำความสะอาดแล้วไปช่วยเพิ่นจับอุปกรณ์ มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นอากาศดี ก็สิอยู่ข้างนอกอยู่หึงอยู่ค่ะมื้อนี้หมดมื้อเลยว่าหั้น อะ กาแฟก็หมดแล้วมื้อนี้ก็ไปบ่ค่ะ สวัสดีเด้อจ้า